หนูดีมันด้วยจ้า
เด็กๆเด็กๆเด็กๆ
ไม่ดีไม่ดี ไม่ดีหนูดี
เด็กๆลูก เฮ้ยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
เฮ้ยทำไมบรรยากาศมันแปลกๆอ่ะ
มองขึ้น ดินแดง จะต้องนัดที่แล้ว
เฮ้ยเด็กๆเราอยู่ดินแดนไหนเนี่ย
ดินแดงวิศวง
ดินแดนพิศวง
มินเดวิเจต
เฮ้ย ถ้างั้นเรารีบลุกขึ้นมาแล้วเราไปหาทางออกจากที่นี่กันดีกว่าเร็ว
เดวิเจต มาเดมินเดวิเจต
ก่อน ก่อนที่มันจะค่ำ
มินเดวิเจต
ดินแดนวิเศษเหรออ่ะปะปะปะเร็วปะเราเดินไปทางนู้นก่อนพาพี่ดีพา น้องเดินไปก่อนลูก
เฮ้ยหาทางออกยังไงก็ไม่เจอ
เฮ้ยเราหาทางออกยังไงก็หาไม่เจออะทำยังไงดีอะ
เฮ้ยหมามีตรงนู้นมีอะไรอ่ะนู่น
ไหนเดินไปดูสิเดินไปดูสิ เฮ้ยนี่มันอะไรอะโทขวัญ เอ๊ะ
ก็คือ
มันมีหรือว่ามันเป็นมุมแมลงหรือเปล่าขว้างไปแล้วก็ขว้างกลับหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมเอ๊ะแต่ว่ามันทำไมมันมันเหมือนต้องมีชิ้นส่วนที่มันหายไปแน่เลยใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย
มันเล็ก
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูอีกไหมเผื่อจะมีชิ้นส่วนอีกชิ้นหนึ่งไปไปเราไปดูกันเร็วๆ
โอเค พี่ดีพี่ดาวขวัญตรงนี้ก็มี
เฮ้ยน้องนายอะไรอะ เฮ้ยมันคืออะไร เอ๊ะมันคืออะไรนะ
พี่จอนเดี๋ยว
ที่มันคุ้นๆนะเนี่ยมันมีว่า อืม เอ๊ะอ่ะไหนลองประกอบกันดูสิ
ลองเอามาต่อกัน
เฮ้ยเฮ้ยคุ้นๆนะเนี่ย
ฮะเฮ้ยสกีบิดี้
เฮ้ย สกิบินี่เหรอเฮ้ยแสดงว่าเราอยู่ในดินแดนสกิบินี่หรือเปล่า
ไม่รู้สิ
ต้องใช่แน่ๆเลยอ่ะบรรยากาศก็น่ากลัวยังไงไม่รู้อ่ะ
ใช
เฮ้ยพี่ด่ีแล้วเราจะออกจากที่นี่ยังไงอ่ะไหนช่วยกันคิดหน่อยสิ
กิบิดีกิบิดีกิบิดี
เฮ้ย เสียงอะไร ได้ยินไหม
กิบิดีดมดมดม
เฮ้ย
เฮ้ยได้ยิน
เสียงคีทำหนึ่งด้วยสิเฮ้ยอย่าบอกนะว่าสกิบิดี้มา
เฮ้ยโยโย่กิบิดี
ไหนอะ เฮ้ยสกิบิดี้
เฮ้ยนั่นมันสกิบิดี
เอ้ยหนีแล้วเด็กๆหนีแล้วเฮ้ยน่ากลัวจังเลยสกิบิดี้อุ้ยคุณเขาคุณเขาคุณเขาแล้วคุณเขาเฮ้ยเอาคุณเขาเอ้าคุณเขาเฮ้ยเกือบไปแล้วเร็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 ว มาเด็กๆเด็กๆเร็วๆเด็กๆเด็กๆเฮ้ยเราต้องวิ่งหลบเราต้องหลบอยู่ตรงนี้ก่อนเร็วนั่งลงขุนเขานั่งลง
พูด
หลบก่อนหลบก่อน สกิบิดี้มาหรือยังเงียบเงียบเงียบก่อนนะสกิบิดี้จะเจอเราถ้าเราเสียงดัง
อ้าว
เฮ้ยเด็กๆเด็กๆทีวีแมนจริงๆด้วยแสดงว่าทีวีแมนมาช่วยเราแน่ๆเลยไปเด็กๆไปเด็กๆถ้างั้นอ่ะเราหลบไปทางนู้นก่อนดีกว่าไปเร็วหลบไปก่อนเร็วหลบไปก่อน ทีวีแมนมาช่วยแล้ว หน่อยแน่เจ้าสกิบิดี้มาเลยทีวีแมนมาแล้ว
Yes, yes,
หุยเด็กๆเด็กๆดูสิทีวีแมนกำลังต่อสู้กับสกิบิดี้
ใช่
ดูสิเอาเราเชียร์ทีวีแมนกันหน่อยเร็ว
ทีวีแมน
ที
ทีวีแมนทีวีแมน
ที
ทีวีแมน ทีวีแมน
ที
ทีวีแมน
อุ้ยเด็กๆทีวีแมนชนะแล้วเย้ เย้ แสดงว่าพวกเราก็ออกจากดินแดนสกิบิดี้ได้แล้วใช่ไหม
ใช่
เย้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะเพื่อนๆสกิบิดี้กับทีวีแมนไม่มีอยู่จริงนะมีแต่ในไหนนะ
ได้
ในเกมใช่ไหมอ่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด ค์ให้ช่องหนูดีทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืม
ฝากกดติดตามช่องหนูดีหนูดีเกมเมอร์ตรงนี้ด้วยนะครับสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามช่อง Nudee TV ไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย